ก็สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ มาหายิงปลากันนะครับ หมายที่มานี่ก็เป็นหมายแม่น้ำนะครับ ก็ไม่ได้มานานนะครับแถวนี้ วันนี้ มาลุ้นกันนะครับว่า จะมีความหมานมาฝากพี่ๆน้องๆหรือเปล่านะครับ ก็ ขึ้นมา เห็นทำเลตรงนี้มันเหมาะนะครับ มีไม้ไผ่ล้มนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้หัวอาหาร อ่อยไว้นะครับ ก็มี ปลาตะเพียนนะ เข้ามานะครับ แต่เป้าหมายของเราวันนี้นะครับ เป็นปลาแรดกับปลาชะโดนะครับ ที่เราจะยิงนะครับ โอเคครับ ดูแล้วตรงนี้ ปลาไม่น่าจะเข้านะครับปลาใหญ่ เดี๋ยวต้องย้ายจุดนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงที่พี่ตั้มอยู่นะครับ
เอาละครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้ว ซุ่มปลาแรดกัน <laughs> นู่นนะกอไผ่ดูนะ อีอันนี้ยิงไม่โดน นะตามกำลังม้วนอยู่ ลงงมนะครับ ดังโว้เลย ดิ้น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 
ไม่ต้องไปนะ
เออ โอ้โห ตามลงแล้ว
แต่ไม่น่าจะใหญ่
โลได้พี่ โลก็กว่า ดิ้นใหญ่เลย ปล่อยละ โอ้โห
ดอกยังไงไม่รู้
<laughs> ตุ้มต้องนาน <laughs>
อ่ะหมุน
เอานะหมุนไว้นะ
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ย
โอ้โห โอ้พลาดไม้ จะหลุดไปละ ดินดินดิน
โอ้โหไอเดียวเอ้ย ดอกมึง
ทำไมปักกระไพ
เออ เราออกได้หรือเปล่า จบ
โอ้โหดิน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 
แน่น
แน่นเลยไง ติด
ปล่อยย้อนมาดิ จับเชือกมึงไว้ด้วยนะ
เออจับอยู่
ของมึงเองนะ
ฮะ
จับของมึงด้วยดิ
โอ้เดี๋ยว
ได้ปะ
ถึงขั้นต้องลงไปเอาอีกรอบสอง ไซส์ กำลังไม่เหนียวครับไซส์นี้กำลังอร่อย ดูตัวใหญ่ด้วย มาอีกแล้วความมันแล้วครับวันนี้นู่นนะ ขออนุญาตลงไปเอาปลากัน โอ้ใหญ่เหมือนกันนี่ว่า
เข้าหัว
เรียบร้อย ดังบุเลยอะ โอ้ใสสวย
โหล เฮ้ย จะได้หมายแตก ลูกใหญ่ยังไม่มาเหรอหรือว่าไม่รู้
ไอตัวนั้นเนี่ยน่าจะใหญ่ตัวที่ว่าเนี่ย
เออ
ตัวที่ผมยิงกันเนี่ย
ว้าว
ดังโบ้หายมันต้องกระโดนเข้ากอไผ่อีก
ดีเฮียเดี๋ยวอดแดก ไม่ได้กิน
เอาร้อยแล้วใส่เอาใส่มานะ
เนี่ย
มัน เดี๋ยวค่อยม้วนเชือก
วางไว้เออกองไว้เก็บม้วนเอง
นี่ ดูปลากัน อึ๊บ ใหญ่นะครับโลกว่า ไซส์กำลังกินเลย ครับตอนนี้ก็ได้เวลา กลับบ้านกันแล้วครับ ก็ได้ปลานะครับ นี่ครับปลา จากหลังปีใหม่ของเรานะครับ <laughs> ปลาปีใหม่ <laughs> แลดแห้งแล้ว มากัน3คนครับ1แต้มวันนี้ฝีมือพี่ตั้มอีกแล้ว ผมยิงพลาดนะครับนี่ก็ไซส์สวยอยู่โลกว่า หมายเราเหมือนเดิมครับแม่น้ำ เดี๋ยวกลับก่อน วันหน้ามีเวลาจะมาใหม่นะครับ
เลือกไปเลือกมาตาหลาย
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า